สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน กลับมาพบกับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยข้อมูลฟุตบอลในวันนี้กันนะครับ โค้ชเฮียก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์ ฝากกดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ เรามาดูฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคม พศ 2566 โค้ชเฮียก็คัดบอลคู่เน้นๆ คู่ที่น่าสนใจ เพื่อจะมาวิเคราะห์ไล่ทีเด็ดเพื่อนๆกันอยู่ทั้งหมด 5 คู่ครับ วันนี้ก็เป็นคิวของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 1 คู่ ฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี 2 คู่ และฟุตบอลลาลิก้าสเปน 2 คู่ เรามาเริ่มดูโปรแกรมของวันนี้กันเลยครับ เริ่มที่คู่แรกเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่นี้เป็นคริสตัลพาเลซพบกับทีมอาร์เซนอล คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2ตรง คู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโตริโนพบกับทีมกายาลีจะเริ่มคิกออฟเวลา5ทุ่มครึ่ง คู่ที่ 3 เป็นโบโลญญาพบกับเอซีมิลาน คู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1:45 คู่ที่ 4 เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปน เป็นการพบกันระหว่างทีมอาราเบสพบเซบียาคู่นี้ก็คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง ส่วนคู่สุดท้ายในวันนี้เป็นทีมกรานาดาจะเปิดบ้านพบกับทีมราโยบาเยกาโนคู่นี้ก็คิกออฟดึกที่สุดครับ คิกออฟเวลาตี 2ครึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆ หรือคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันเลยนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกครับเป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมคริสตัลพาเลซจะเปิดสนามเซลเฮิร์สปาร์คต้อนรับการมาเยือนของเจ้าปืนใหญ่อาร์เซนอลคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2ตรงเป็นราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนอาร์เซนอลเป็นต่อที่ราคา 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมคริสตัลพาเลซตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 8 นะครับ มีอยู่ 3 คะแนน โดยผลงานในนัดแรกพวกเขาบุกไปชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์1-0 มาดูผลงานของทีมอาร์เซนอลครับ ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 7 โดยมี 3 คะแนนเช่นกัน โดยผลงานนัดแรกอาร์เซนอลก็เปิดบ้านนะครับและชนะทีมฟอเรสต์ไปได้ด้วยสกอร์2-1 มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด คู่ก็ทำผลงานได้สูสีกันมากครับ โดยเป็นทางคริสตัลพาเลซชนะมาได้ 2 นัด แล้วก็เป็นทางอาร์เซนอลชนะมาได้ 3 นัด ส่วน 5 นัดที่เหลือทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้ครับ จบที่ผลเสมอกันไป มาดูผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกัน ก็เป็นทางอาร์เซนอลเล่นในบ้าน และชนะคริสตัลพาเลซไปได้ด้วยสกอร์4-1 มาดูฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมคริสตัลพาเลซกันบ้างครับ โดย 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางพาเลซชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 4 นัดและแพ้ 2 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็บุกไปชนะทีมเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์1-0 และผลงาน 5 นัดหลังสุดของพาเลซพวกเขาก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีครับ โดยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้อีก 1 นัด โดยพวกเขาเอาชนะลียงมาได้ 2-0 และก็ชนะวัตฟอร์ดมา 2-1 แล้วอีกนัดที่ชนะก็ชนะทีมควอเล่ทาวน์มาด้วยสกอร์4-0 โดยผลงานที่เขาพ่ายแพ้นัดเดียวนะครับใน 5 นัดหลังสุดก็แพ้กับทีมมิลเลียนนาริออสมาด้วยสกอร์2-1 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัดและเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 5.6% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดก็โอเวอร์ไป 4 นัดและ under ไป 5 นัดครับ มาดูฟอร์มและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางอาร์เซนอลชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลลงเล่นก็เปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้ด้วยสกอร์2ประตูต่อ 1 และผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการอาร์เซนอลก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ครับโดยชนะไปได้ 2 นัดเสมอ 2 นัดและแพ้ 1 นัด โดย 2 นัดล่าสุดที่เสมอก็เสมอกับแมนซิตี้ในถ้วยคอมมูนิตี้ชิลด์มา 1-1 แล้วอีกนัดที่เสมอก็เสมอกับโมนาโกมาด้วยสกอร์ 1-1 เช่นกันครับ โดยผลงานอีก 1 นัดที่ชนะทีมบาร์เซโลนามาด้วยสกอร์ 5 ประตูต่อ 3 แล้วอีก 1 นัดที่พ่ายแพ้ก็พ่ายแพ้กับแมนยูมาด้วยสกอร์ 2 ประตูต่อ 0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัดและเสียราคาไป 6 นัด โดยเมตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัด เจ๊า 1 นัดและ under ไป 6 นัดครับ มาดูความพร้อมของทีมคริสตัลพาเลซกันครับ ของกุนซือรอยฮอดสันเกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้พวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นที่บาดเจ็บนะครับ ทั้งวิลฮิลไมเคิลโอลิเซ่ และมาเทอุสฟังซ่าสามคนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนครับเวทผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงในเกมนี้นะครับผู้รักษาประตูน่าจะเป็นแซมจอห์นสโตนแผงแบ็กโฟร์4คนวันนี้มีไทลิกมิเชล มาร์เกฮี โจอาคิมแอนเดอร์สัน และโจเอลวอร์ด สองมิดฟิลด์ตัวคุมเกมมีแช็คดูกูเล่กับคู่กับเจฟเฟอร์สันเลอมาสามแนวรุกวันนี้ใช้เจฟฟี่ชลูปจอร์แดนอายิว อีกคนหนึ่งเป็นอีเบอริซี่อีซี่ส่วนหน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ออสชอนเอดูอาศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศส มาดูความพร้อมของทีมอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้า เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 6 ราย ผู้เล่นตัวหลักที่ยังบาดเจ็บอยู่ก็มีโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่ อเล็กซานเดอร์ซิเซนโก กาเบรียลเจซูส แล้วก็มีเจ็บเพิ่มมาอีกหนึ่งรายนะครับ คือเยเลียนทิมเบอร์ โดยทั้งหมดนี้ไม่สามารถลงช่วยทีมในนัดนี้ได้นะครับส่วนผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้ผู้รักษาประตูน่าจะเป็นอารอนแรมสเดล แผงแบ็กโฟร์วันนี้ปรับโทมัสปาเตมาเล่นแบ็กขวา คู่เซนเตอร์ฮาฟก็เปลี่ยนมาใช้เบนไว้จับคู่กับวิลเลียมซาบลีบา แบ็กซ้ายเกมนี้ใช้โทมิยาสุสามประสานในแดนกลางวันนี้มีมาตินเออเดกาดเคแลนไลท์และไคฮาเวิร์ด สามแนวรุกวันนี้มีบูกาโยซาก้า กาเบรียลมาติเนลลี่ ส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ใช้เอ็ดดี้เอ็นเคเทีย ดูจากฟอร์มนัดล่าสุดนะครับของทีมอาร์เซนอล โดยฟอร์มโดยรวมนะครับก็ยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ครับ เพราะทีมอาร์เซนอลมีปัญหาด้านอาการบาดเจ็บของนักเตะค่อนข้างเยอะทีเดียว โดยเกมนี้ได้ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นในหลายตำแหน่งเลยครับจากนัดที่แล้ว และฟอร์มการเล่นของเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซพวกเขาทำงานได้คงเส้นคงวาครับ โดยฟอร์มในช่วงหลังของพวกเขาในการลงอุ่นเครื่อง ก็มีผลชนะมากกว่าแพ้ แล้วเกมนี้ทางคริสตัลพาเลซก็สามารถส่งผู้เล่นตัวหลักๆ ลงสนามได้เกือบครบทุกตำแหน่งครับ และผลงานการพบกันเอง head to head ส่วนใหญ่ทั้งคู่ก็จบที่ผลเสมอกันไปในราคาคู่นี้ให้ทางอาร์เซนอลทีมเยือนไปต่อที่ราคา 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าก็น่าจะเป็นงานยากอีกนัดนะครับของทีมอาร์เซนอลที่จะบุกมาชนะทีมคริสตัลพาเลซในนัดนี้ได้ คู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่รองทีมคริสตัลพาเลซสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านและเสมอกับอาร์เซนอลไปได้ด้วยสกอร์1-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ถัดไปครับคู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมโตริโน่เปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกดิโตริโน ต้อนรับการมาเยือนของทีมกายารีคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลา 5 ทุ่มครึ่งเรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านโตริโนเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมโตริโนกันครับ พวกเขาจบอันดับ 10 ในลีกกัลโช่ซีเรียอาฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่นในลีกไป 38 นัด ชนะ 14 นัด เสมอ 11 นัด แพ้ 13 นัด ยิงได้ 42 ประตู เสีย 41 ประตู ทำได้ถึง 53 คะแนน มาดูผลงานของทีมกายารี่ พวกเขาจบอันดับ 5 ในลีกซีรีส์บีในฤดูกาลที่ผ่านมา แล้วก็ได้สิทธิ์ในการเล่นเพลย์ออฟ แล้วก็สามารถเลื่อนชั้นกลับสู่ซีเรียอาได้สำเร็จครับ โดยพวกเขาลงเล่นในลีกไป 38 นัด ชนะ 15 นัด เสมอ 15 นัด และแพ้ 8 นัด ยิงได้ 50 ประตู เสีย 34 ประตู ทำได้อยู่ 60 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ทั้งคู่ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างสูสีกันมาก โดยเป็นทางโตริโนชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด และก็แพ้ไป 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันครับเป็นทางโตริโนเปิดบ้านและแพ้กับกายารี่ไปด้วยสกอร์1-2 เรามาดูฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมโตริโนกันครับ 10 นัดหลังสุดเป็นทางโตริโนชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ 2 นัด โดยฟอร์มของโตริโนนัดล่าสุด ก็ลงเล่นในรายการโคปาอิตาเลีย แล้วก็เป็นทางโตริโนเปิดบ้านและชนะทีมเฟอร์เล่าพิกซาโลไปได้ด้วยสกอร์2-1 โดยฟอร์มก่อนหน้านั้นพวกเขาลงอุ่นเครื่องมา 4 นัดนะครับในช่วง pre-season แล้วก็เก็บชัยชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 1 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 3 นัด เจ๊าไป 3 นัดและเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัด เจ๊า 1 นัดและ under ไปถึง 6 นัด มาดูฟอร์มและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมกายารี่กันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางกายารี่นะครับที่ชนะมาได้ 6 นัด และเสมอไปอีก 4 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นกายารี่ก็ลงเล่นในฟุตบอลโคปาอิตาเลีย แล้วก็เปิดบ้านชนะทีมปาเลโมไปได้ด้วยสกอร์1-0 โดยผลงานก่อนหน้านั้นพวกเขาลงอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 5 นัด ก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างดีต่อเนื่องครับ โดยเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดและเสมออีก 1 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคาไป 5 นัด เจ๊า 1 นัด และเสียราคาไป 2 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 62.5%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 2 นัดและ under ไป 6 นัด เรามาดูความพร้อมของทีมโตริโนของกุนซืออีวานยูริชเกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 3 รายนะครับ โดยผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นๆ ก็สามารถลงสนามกันได้ครบครับกองหน้าตัวเป้าวันนี้น่าจะใช้อันโตนิโอซานาเบีย แล้วให้นิโคล่าวาซิตทำเกมรุกร่วมกับเนมันยาลาดอนยิตส่วนมิดฟิลด์ตัวคุมเกมกลางสนามวันนี้ใช้ซามูเอลลิชชี่จับคู่กับอีวานอีลิตส่วนกองหลังก็มีตัวหลักอย่างอเลสซานโดบอนจอนโนลงคุมเกมแนวรับครับข้ามมาดูความพร้อมของทีมกายารี่กันนะครับของกุนซือจอมเก๋าอย่างคาดิโอลานิเอลี่เกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-4-2 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามามากถึง 6 รายนะครับผู้รักษาประตูเกมนี้น่าจะเป็นบอริส ลาดูโนวิชคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟยังเป็นตัวหลักอย่างอัลเบโต ดอสเซนาลงจับคู่กับอดัม ออเบิร์ตมิดฟิลด์ตรงกลางสนามวันนี้ใช้อันโตนี อาคุมบู ลงประสานงานร่วมกับอิบราฮิมซูเลมาน่าศูนย์หน้าคู่วันนี้ใช้เลโอนาร์โด ปาโวเลตติ ลงจบสกอร์ร่วมกับเอลดอร์ โซมูลูคอฟศูนย์หน้าชาวอูเบกิสถาน เกมนี้เป็นเกมนัดแรกนะครับนัดเปิดสนามของทั้งสองทีม โดยเกมนี้เป็นทางโตริโน่นะครับที่ได้เปรียบที่เล่นในบ้านผลงานในบ้านของพวกเขาในฤดูกาลที่แล้วก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับโดยลงเล่นในบ้านไป 19 นัด พวกเขาเก็บชัยได้แค่ 5 นัดเท่านั้น และฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังก็เป็นทางกายารี่นะครับที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากกว่า โดยพวกเขายังไม่แพ้ใครเลยนะครับใน 10 นัดหลังสุด และผลงานการพบกันเอง head to head ก็เป็นทางโตริโน่นะครับที่ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในบ้านตัวเอง เวลาเจอกับทีมกายารี่โดยผลงานการเล่นในบ้านโตริโน่ 5 นัดหลังสุด ก็เก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวครับแล้วก็เสมอไปอีก 2 นัด แล้วก็แพ้ไป 2 นัด โดย 4 นัดหลังสุดพวกเขายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยครับ เรทราคาคู่นี้ให้ทางโตริโน่เป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮก็ยังมองว่าโตริโน่ยังดูได้เปรียบทีมเยือนอย่างกายารี่เกือบทุกด้านครับ แต่ด้วยเกมนี้เป็นเกมแรกในลีกก็อาจจะทำให้โตริโน่ยังจูนเครื่องกันไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับ มาเจอกับทีมกายารี่นะครับที่ผลงานช่วงหลังทำได้ดีมาก เกมนี้ก็น่าจะพอมีโอกาสบุกแบ่งแต้มกลับไปได้ครับ คู่นี้โค้ชเฮให้อยู่รองทีมกายารี่สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่โตริโน่จะเปิดบ้านและเสมอกับกายารี่ไปที่สกอร์0-0ครับ มาวิเคราะห์ต่อเลยครับที่คู่โบโลญญาจะเปิดสนามสตาดิโอเลนาโตดาลาล่าต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงดำเอซีมิลานคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 1:45เรทราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือนเอซีมิลานเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานของทีมโบโลญญาพวกเขาจบอันดับ 9 ในลีกฤดูกาลที่แล้ว โดยลงเล่นในลีกไป 38 นัด ชนะ 14 นัด เสมอ 12 นัด และแพ้ 12 นัด ยิงได้ 53 ประตู เสีย 49 ประตู มีอยู่ 54 คะแนน มาดูผลงานของทีมเยือนเอซีมิลาน พวกเขาจบอันดับ 4 ในลีกฤดูกาลที่แล้วครับ โดยลงเล่นในลีกไป 38 นัด ชนะ 20 นัด เสมอ 10 นัด และแพ้ 8 นัด ยิงได้ 64 ประตู เสีย 43 ประตู มีอยู่ 70 คะแนน มาดูผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางโบโลญญายังไม่สามารถชนะเอซีมิลานได้เลยนะครับ โดยเสมอมา 3 นัด และแพ้ไป 7 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นโบโลญญาก็เปิดบ้านเสมอเอซีมิลานไปได้ด้วยสกอร์1-1 มาดูฟอร์มและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมโบโลญญากันครับ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางโบโลญญาชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 2 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในฟุตบอลโคปาอิตาเลีย โบโลญญาก็เปิดบ้านและชนะทีมเชเชนาไปได้ด้วยสกอร์2-0 โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาลงอุ่นเครื่องมา 4 นัด แล้วก็ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ โดยเก็บชนะมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 7 นัด และเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 70%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัด และ under ไป 5 นัดครับ มาดูฟอร์มและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเอซีมิลานกันครับ 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางเอซีมิลานชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 3 นัด โดยฟอร์มการเล่นในการอุ่นเครื่องในช่วง pre-season เอซีมิลานก็ลงอุ่นเครื่องมาทั้งหมด 8 นัด แล้วก็เป็นฝ่ายเก็บชนะได้แค่ 3 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดพวกเขาลงอุ่นเครื่องชนะทีมโนวาร่าไปได้ด้วยสกอร์4-2 และผลงาน 10 นัดหลังสุดพวกเขากินราคามาแค่ 3 นัด เจ๊า 1 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 7.5% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัดและ under ไป 3 นัด ข้ามมาดูความพร้อมหน้าตัวผู้เล่นของทีมโบโลญญานะครับของกุนซือดิเอโกมอตตาเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามาแค่ 2 ราย โดยผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นลงสนามกันได้ครบเลยครับคู่เซนครับวันนี้น่าจะใช้จอห์นลูคูมี่จับคู่กับแซมบิลเคมามิดฟิลด์คู่ตรงกลางสนามยังมีตัวหลักทั้งนิโคลัสโดมิงเกสเกมนี้จะลงจับคู่กับนิโคล่าโมโลตามแนวรุกมีมิเชลเอบิเซอร์ริคาโดออโซลินีและลูอิสเฟอร์นันเดสส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ใช้โยชูอาเซิร์กซี่ศูนย์หน้าชาวเนเธอร์แลนด์คอยล่าตะข่ายในเกมนี้มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นของทีมเอซีมิลานกันครับของกุนซือสเตฟานโนปิโอลี่เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-3-3 โดยเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานผู้เล่นทั้งอิสมาเอลเบนนาเชอร์ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บรบกวนส่วนเกมนี้ก็ยังมีผู้เล่นติดโทษแบนอีกหนึ่งรายครับคู่เซนครับเกมนี้น่าจะใช้ตัวหลักทั้งมาลิกเทียวจับคู่กับฟิกาโยโทโมริแบ็กซ้ายเป็นกัปตันทีมทีโอเฮนเดสกลาง3คนวันนี้ใช้ลูเบนลอตตาชีกลาเดคูนิกและทียานี่ไทเลอร์สามประสานแนวรุกวันนี้มีคริสเตียนพูลิสิตราฟาเอลเลอาศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้ใช้ศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างโอลิเวชีลูโดยในฤดูกาลนี้ทางทีมโบโลญญาน่าจะมีปัญหาด้านแดนหน้าพอสมควรครับโดยพวกเขาเสียมาโก้อานาโตวิชไปให้กับทางอินเตอร์มิลานส่วนทางเอซีมิลานในฤดูกาลนี้พวกเขาเสริมทีมได้ค่อนข้างน่ากลัวครับโดยได้ทั้งลูเบนลอตตาชีกกับคริสเตียนบูริสิตมาจากทีมเชลซีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ในฤดูกาลนี้ก็ต้องเสียผู้เล่นกองกลางคนสำคัญอย่างโตนาลี่ไปให้กับทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังของทั้งสองทีมนะครับทำผลงานได้ดีพอใช้ครับโดยลงเล่นไป 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 2 นัดเสมอ 1 นัดและแพ้ 2 นัดเท่ากันแต่ถ้ามาดูสถิติที่เจอกันเอง head to head ก็เป็นทางเอซีมิลานนะครับที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนโดย 10 นัดที่ลงเล่นเจอกันนะครับก็ยังไม่แพ้กับทีมโบโลญญาเลยครับเรทราคาคู่นี้ทางเอซีมิลานเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียก็ยังมองว่าทีมเอซีมิลานในเกมนี้ก็ยังดูเป็นต่อทีมโบโลญญาอยู่พอสมควรครับคู่นี้โค้ชเฮียขอเลือกให้อยู่ต่อทีมเอซีมิลานสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงฟันธงไปที่โบโลญญาจะเปิดบ้านและแพ้กับเอซีมิลานไปที่สกอร์1-2ครับ ข้ามมาที่ประเทศสเปนกันบ้างครับมาวิเคราะห์กันต่อที่คู่อาราเบสจะเปิดสนามเอสตาดิโอเมนดิซาโลซาต้อนรับการมาเยือนของทีมเซบีย่าคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงเลยราคาคู่นี้ให้ทางเซบีย่าทีมเยือนไปต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่2ลูกโดยผลงานของทั้งคู่ในนัดแรกครับก็พ่ายแพ้กันมาด้วยกันทั้งคู่โดยทางอาราเบสออกไปเยือนทีมกาดิสและแพ้มาด้วยสกอร์1-0ทำให้ยังไม่มีคะแนนครับส่วนทางเซบีย่าพวกเขาเปิดบ้านและแพ้กับบาเลนเซียมาด้วยสกอร์2-1แล้วก็ยังไม่มีคะแนนเช่นกันและผลงานการพบกันเอง head to head 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางอาราเบสนะครับที่ยังไม่สามารถเก็บชนะกับทีมเซบีย่าได้เลยโดยพวกเขาเสมอมา 4 นัดและแพ้ไป 6 นัดโดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นอาราเบสเปิดบ้านและแพ้กับเซบีย่าไปด้วยสกอร์2-1ซึ่งเป็นรายการฟุตบอลถ้วยโคปาเดเลครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาดูฟอร์มการเล่นและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมอาราเบสกันครับโดย 10 นัดหลังสุดอาราเบสก็ชนะมาได้ 4 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้ 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นอาราเบสออกไปเยือนทีมกาดิสแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์1-0 แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาลงอุ่นเครื่องมา 5 นัด แล้วก็ทำผลงานได้พอใช้ได้ครับ โดยชนะไป 3 นัดและแพ้ 2 นัด 3 นัดที่พวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ก็ชนะโอซาซูน่ามา 3-2 แล้วก็ชนะเตเลนิเฟ่มา 1-0 ส่วนอีก 1 นัดที่ชนะก็ชนะลาซิ่งซานตาแดมา 2-1 แล้ว 2 แมตช์ที่พ่ายแพ้ก็แพ้กับบูโกส CF มาด้วยสกอร์2-1 อีกนัดก็แพ้กับบาเลนเซียมาด้วยสกอร์2-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 6 นัดและเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัด เจ้า 2 นัดและ under ไป 5 นัด ข้ามมาดูฟอร์มและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมเซบีย่ากันครับ โดย 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัดเสมอ 4 นัดและแพ้ 3 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ลงเล่นในถ้วยยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็เสมอกับแมนซิตี้มาด้วยสกอร์1-1 และผลงานนัดก่อนหน้านั้นพวกเขาเล่นในบ้านและแพ้กับบาเลนเซียมา 2-1 แล้ว 3 นัดก่อนหน้านี้พวกเขาได้ลงอุ่นเครื่องมา แล้วก็ยังไม่พ่ายแพ้กับทีมใดเลยครับ โดยชนะไป 1 นัดและเสมอ 2 นัด โดยในนัดที่ชนะพวกเขาชนะทีมเรอัลเบติสมา 1-0 แล้วอีก 2 นัดที่เสมอก็เสมอกับแอตมาดริดมา 1-1 แล้วอีกนัดก็เสมอกับคริสตัลพาเลซมา 1-1 เช่นกันครับ โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 4 นัดและเสียราคาไป 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัดและ under ไป 6 นัด มาดูความพร้อมด้านตัวผู้เล่นกันบ้างครับของทีมอาราเบส เกมนี้พวกเขาน่าจะมาในระบบ 5-4-1 โดยเกมนี้พวกเขาหมดสิทธิ์ใช้งานซิโมนา จีเลียโนกองหน้าตัวเก่งของทีมครับที่บาดเจ็บมาจากฤดูกาลที่แล้ว ส่วนนักเตะตัวหลักคนอื่นๆ เกมนี้ก็ลงสนามกันได้ครบนะครับกองหน้าพวกเขายังไว้ใจมิเกลเดลาฟวนเต้ลงยืนเป็นหน้าเป้ามิดฟิลด์4คนมีอันโตนิโอบางโก้กับจอห์นกูลีดี้ที่จะลงช่วยคุมเกมกลางสนาม ส่วนกองหลังก็ยังมีตัวหลักทั้งอเล็กซานเดอร์เซตล่าคุมเกมรับร่วมกับลาฟามาริน อีกคนหนึ่งก็น่าจะใช้อับดุลอับกาซึ่ง 3 คนนี้จะลงสนามเป็น3เซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักในเกมนี้ครับ ข้ามมาดูความพร้อมของทีมเซบีย่ากันบ้างนะครับ เกมนี้เซบีย่าก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยเกมนี้มีรายงานผู้เล่นบาดเจ็บเข้ามา 2 รายนะครับ ก็คือมากอสกับนีอองซูตองกี้กูอาซี่สองคนนี้ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ครับ ส่วนเกมนี้ก็ยังหมดสิทธิ์ใช้งานโลอิกบาเด้ซึ่งถูกแบนในนัดนี้ครับจากการได้ใบแดงจากนัดที่แล้ว โดยคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้น่าจะใช้เนมันยากูเดลจับคู่กับมากอสสองตัวรับวันนี้น่าจะเป็นเฟอร์นันโดฟานชิสโกลงคุมเกมร่วมกับอีวานลาคิติตสามแนวลุกมีลูคัสโอคัมโปสอีลิกลามิล่าและเฟอร์นันเดสซูโซส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เป็นยูเซฟอองเนไซลิศูนย์หน้าชาวโมร็อกโก โดยผลการแข่งขันในเกมแรกของทั้งคู่ก็แพ้ด้วยกันมาทั้งคู่ โดยเกมนี้จะลงเล่นเป็นนัดที่ 2 โดยทีมอาราเบสนะครับก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาจากเซกุนดาเบแต่เกมนี้พวกเขากลับได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แต่เกมนี้ต้องไปเจอของแข็งอย่างทีมเซบีย่าที่พวกเขาเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้ครับ โดยเป็นการไปเสมอกับทีมแมนซิตี้ในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพได้ที่สกอร์1-1 แต่ถ้าจะมาเจาะลึกในผลงานการเจอกันเอง head to head ก็น่าจะเห็นชัดเลยนะครับว่าทีมเซบีย่ามีผลงานที่ดูดีกว่ามากชัดเจนครับ ใน5นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านอาราเบสเป็นทางเซบีย่านะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดและเสมออีก 2 นัด แล้วยังไม่แพ้กับอาราเบสเลยในราคาคู่นี้ให้ทางเซบีย่าทีมเยือนเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียก็มองว่าทีมเซบีย่าอย่างแย่ที่สุดนัดนี้พวกเขาน่าจะจบที่ผลเสมอ แต่ถ้าเกมนัดนี้พวกเขาจบสกอร์ได้คมโค้ชเฮียก็ยังมองว่าพวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะในเกมนัดนี้ได้แน่นอนครับคู่นี้โค้ชเฮียเลยเลือกให้อยู่ต่อเซบีย่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง ฟันธงไปที่เซบีย่าจะบุกมาชนะอาราเบสได้ถึงถิ่นที่สกอร์2-1ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างทีมกานาดาจะเปิดสนามเอสตาดิโอ นูเอโวลอสกามาเนสต้อนรับการมาเยือนของทีมราโยบาเยกาโนคู่นี้ก็เริ่มคิกออฟเวลาตี 2:30ในราคาคู่นี้ให้เจ้าบ้านกานาดาเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก มาดูผลงานของทีมกานาดาโดยในนัดแรกพวกเขาแพ้กับแอตมาดริดมา 3-1 ตอนนี้เลยรั้งอยู่อันดับ 19 แล้วยังไม่มีคะแนนครับ เกมนี้ต้องมาเจอกับทีมราโยบาเยกาโนโดยในนัดที่แล้วก็เก็บได้ 3 คะแนนครับจากการบุกไปชนะทีมอัลมาเรียได้ถึงถิ่นที่สกอร์2-0 ทำให้ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับ 4 ในลีก โดยผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางราโยบาเยกาโนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจน โดยพวกเขาเก็บชนะไปได้ถึง 7 นัดและเสมอ 2 นัด และแพ้กับกานาดาไปแค่นัดเดียวครับ โดยผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่ลงเล่นเจอกันก็เป็นกานาดาเปิดบ้านและเสมอกับราโยบาเยกาโนไปได้ด้วยสกอร์2-2 ข้ามมาดูฟอร์มกับผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมกานาดากันครับ โดย 10 นัดหลังสุดกานาดาก็ชนะมาได้ 7 นัด เสมอ 1 นัดและแพ้ 2 นัด โดยนัดล่าสุดพวกเขาแพ้กับแอตมาดริดมา 3-1 โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาลงอุ่นเครื่องมา 5 นัดนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับ ชนะไปได้ 4 นัดและเสมอ 1 นัด โดย 1 นัดที่พ่ายแพ้ก็เป็นนัดก่อนหน้านี้ กานาดาก็เล่นในบ้านและแพ้กับอัลมาเรีย ไปด้วยสกอร์1-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามา 5 นัด และเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 62.5% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัด เจ้า 1 นัดและ under ไป 4 นัด มาดูฟอร์มและผลการแข่งขันที่ผ่านมาของทีมราโยบาเยกาโนกันครับ โดย 10 นัดหลังสุดราโยบาเยกาโนก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 3 นัดและแพ้ 4 นัด โดยผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่น ก็บุกไปเอาชนะทีมอามาเรีย มาได้ด้วยสกอร์2-0 โดยก่อนหน้านั้นพวกเขาได้ลงอุ่นเครื่องมา 5 นัดนะครับในช่วง pre-season แล้วก็โชว์ฟอร์มได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับชนะไปได้แค่ 1 นัดเสมอ 3 นัดและแพ้อีก 1 นัด โดยนัดที่พ่ายแพ้ พวกเขาแพ้กับทีมเรียวบายาโดลิดมาด้วยสกอร์3-2 แล้ว 1 นัดที่ชนะ พวกเขาชนะพานาธิเนกอสมาด้วยสกอร์1-0 โดยผลงาน 10 นัดหลังสุดก็ชนะราคามาถึง 6 นัด และเสียราคาไป 4 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัด เจ้า 1 นัดและ under ไป 5 นัด เรามาดูความพร้อมก่อนเกมของทีมกานาดาเกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 3-5-2 โดยเกมนี้หมดสิทธิ์ใช้งานลาอูตอเรนเต้ที่ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่เล็กน้อยครับ ส่วนผู้เล่นตัวหลักๆคนอื่นๆ ก็สามารถลงสนามในเกมนัดนี้ได้ทุกคนครับ3เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้น่าจะใช้เคซุสบาเยโคลงคุมเกมร่วมกับอิกนาซิโอมิเกล คนหนึ่งน่าจะเป็นมิเกลลูบิโอ มิดฟิลด์ตรงกลางสนาม 5 คนวันนี้มีคาร์ลอสเนวา ออสการ์เมเลนโต เซอร์กิโอ อาลอนโซ เคลาดกัมเบลและโคเซ่กาเยคอนสองหัวหอกวันนี้น่าจะเป็นมีโตยูซูนี่จับคู่กับซามูคอยล่าตะข่ายในเกมนัดนี้ มาดูความพร้อมของทีมราโยบาเยกาโนกันครับ เกมนี้ก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 เกมนี้ก็ไม่มีรายงานตัวเจ็บและติดโทษแบนเข้ามาเลยครับ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวันนี้น่าจะใช้ตัวหลักอย่างฟอริยอง เลอเชอร์ยูน จับคู่กับอาริดานเฮอร์นันเดสสองมิดฟิลด์ตัวรับวันนี้เป็นอูไนโลเปสจากกลุ่มเกมรับร่วมกับออสการ์วาเลนติน โดยเกมนี้น่าจะใช้ออสการ์เตโฮลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก อยู่หลังศูนย์หน้าตัวเป้าอย่างลาดี้เอนเตกาศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศส เกมนัดแรกไปทางราโยบาเยกาโนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่า โดยบุกไปชนะอัลเมเรียมาได้ 2-0 ส่วนทีมกานาดาก็บุกไปแพ้กับแอตมาดริดมา 3-1 เกมนี้ทั้งคู่เจอกันเป็นนัดที่ 2 โดยเกมนี้เป็นทางกานาดาที่ได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แต่ผลงานการเจอกันเอง head to head ก็เป็นทางทีมราโยบาเยกาโนนะครับที่ทำผลงานได้ดีกว่าเห็นได้ชัด โดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านกานาดาราโยบาเยกาโนยังไม่เคยแพ้กลับออกไปเลยนะครับ เรทราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านกานาดาเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮก็ยังมองว่าด้วยชื่อชั้นและประสบการณ์ของนักเตะทีมกานาดาที่ยังมีประสบการณ์ค่อนข้างน้อยในลีกสูงสุด เกมนี้พวกเขาน่าจะต้านทานทีมราโยบาเยกาโนได้ยากครับ คู่นี้โค้ชเฮเลยเลือกให้อยู่รองราโยบาเยกาโนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮอยู่สกอร์ต่ำ ฟันธงไปที่ราโยบาเยกาโนจะบุกมาชนะกานาดาได้ถึงถิ่นที่สกอร์1-0ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ทั้ง 5 คู่ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปนะครับโค้ชเฮียจะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีทั้ง 5 คู่นะครับ เริ่มที่คู่แรกคริสตัลพาเลซพบอาร์เซนอลเรทราคาคู่นี้ให้ทางอาร์เซนอลไปต่อที่ราคา 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมคริสตัลพาเลซสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่โตริโนพบกับกายาลี่เรทราคาคู่นี้ให้ทางโตริโนเป็นต่อที่ราคาครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองกายาลี่ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่โบโลญญาพบกับเอซีมิลานเรทราคาคู่นี้ให้เอซีมิลานเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเอซีมิลาน สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่อาราเบสพบเซบีย่าเรทราคาคู่นี้ให้ทางเซบีย่าเป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่เซบีย่าสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่สุดท้ายกานาดาพบกับราโยบาเยกาโนเรทราคาคู่นี้ให้ทางกานาดาเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูก คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองราโยบาเยกาโนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะครับโค้ชเฮียก็ขอฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้โค้ชเฮียและทีมงานอีกครั้งนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทัศนะคู่เด็ดๆคู่อื่นๆ หรือคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกับโค้ชเฮียได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้โค้ชเฮียสวัสดีครับ